มาที่ช่วงที่สองของรายการนะครับในช่วงของท่องไปในโลกของเด็ก วันนี้เราจะพาไปพบกับความฝันของน้องลีน่า นั่นก็คือการเป็นเชฟ แต่วันนี้เรามีภารกิจในการเก็บวัตถุดิบเพื่อเตรียมตัวมาทำอาหาร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรสนุกสนานขนาดไหน ขอเชิญท่านผู้ชมรับชมกันได้เลยครับ
الحمد لله
สนับสนุนโดย ร้าน muangpla จตุจักร สอง มีนบุรี จำหน่ายอุปกรณ์เลี้ยงปลา สวนน้ำ อุปกรณ์น้ำพุ ศูนย์สอง เก้าหนึ่งแปด เก้าสี่สี่ศูนย์
الحمد لله.
والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون.
ท่องไปในโลกของเด็กตอน หนูอยากเป็นเชฟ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  อัสสลามุอะลัยกุมครับน้องๆกำลังจะไปไหนกันเหรอครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับพี่โฆษก พี่อันน่าอยากเป็นเชฟกระทะเหล็กครับ พวกผมเลยตามไปช่วย
โอ้น้องมุซัมมินจะตามไปช่วยเนี่ยปั่นจักรยานให้รอดก่อนเถอะครับดูสิจักรยานไม่ไปไหนเลยเนี่ยจอดอยู่กับที่เนี่ย
งั้นผมเข็นแทนก็ได้ครับ จักรยานไม่ดีเลย ปั่นไม่ไป
แม่ไปโทษจักรยานซะอีกนะถีบไม่เป็นก็บอกพี่มาเถอะว่าแต่น้องฮันน่าจะไปเป็นเชฟเนี่ยทำไมต้องถีบจักรยานเล่นด้วยล่ะครับ
พี่โฆษกขา พวกหนูจะไปหามะนาวมาทำอาหารค่ะ ที่บ้านหนูมะนาวหมดค่ะ ผมจะปั่นจักรยานไปช่วยขนมะนาวครับ บื้นบื้น
น้องมุซัมมินครับแบบนี้แถวบ้านพี่เรียกว่าเข็นรถครับไม่ใช่ปั่น งั้นไปที่สวนมะนาวกันเลยป่ะ
وما صاحبكم بمجنون.
وما صاحبكم بمجنون.
ولقد رآه بالأفق المبين.
ولقد رآه بالأفق المبين.
وما هو على الغيب بضنين.
وما هو على الغيب بضنين.
แล้วน้องๆก็มาถึงสวนมะนาวจนได้นะครับแต่เอ๊นี่บ้านคนนี่นาบ้านใครครับเนี่ยน้องๆ
บ้านย่านีค่ะ บ้านย่านีมีมะนาวเยอะ ย่านีขา อยู่ไหมคะ
อัสสลามุอะลัยกุมย่านีอยู่ค่ะ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะย่านี พวกหนูมาขอเก็บมะนาวหน่อยค่ะ
อยู่นู่นไง
ไหนลูก มันไม่ใช่ลูกนั่นมันส้มโอลูก
<laughs> เอาแล้วครับ งานเข้าสิครับทีนี้ น้องๆมาหาย่านี่เพื่อเก็บมะนาวพอเข้าใจผิดว่าส้มโอที่บ้านย่านีเนี่ยเป็นมะนาวนี่เอง จะทำยังไงกันล่ะครับทีนี้
นั่นไงคะ มะนาว พี่โคศกขาย่านี้ไม่รู้จักมะนาวค่ะ นั่นไง มะนาวลูกโตโต แต่คุณย่านี้ว่าไม่ใช่ค่ะ
อ้าวก็น้องฮันน่าแหละครับที่เข้าใจผิด นั่นมันส้มโอครับไม่ใช่มะนาว
พี่โคศกขา พี่โคศกก็ไม่รู้จักมะนาวเหมือนกับย่านีเลยค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูสวนมะนาวนะคะ
อืมงั้นไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าครับ ว่าลูกไหนคือมะโอ ลูกไหนคือส้มนาว เอ้ย ไม่ใช่ มะนาวกับส้มโอ
เรื่องนี้มินจะต้องยุ่ง พี่โกศกครับ ก่อนไปดูมะนาว มาสอนภาษาอาเซียนให้ผมหน่อยครับ ว่ามะนาวเนี่ย ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไร
คำว่ามะนาวใช่ไหมครับ คำนี้ง่ายเลย มะนาวในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า lemon สะกดนะครับ L E M O N lemon แปลว่ามะนาว
L E M O N เลมอน แปลว่า มะนาวครับ พี่โคศกขา หนูอยากรู้บ้างค่ะ แล้วคำว่ามะนาวภาษามาเลย์ล่ะคะ แปลว่าอะไร
คำว่ามะนาวในภาษามาเลย์ก็คือ อาเซลิมาครับน้องๆ อ่านตามพี่นะครับ อาเซลิมาแปลว่ามะนาว
อาแซลีมา แปลว่า มะนาวครับ มาที่ภาษาอาหรับบ้างค่ะพี่โคศกขา มะนาวเนี่ย ภาษาอาหรับเรียกว่ายังไงคะ
ส่วนในภาษาอาหรับเนี่ยมะนาวคือคำว่าไลมูนนะครับ ออกเสียงคล้ายๆภาษาอังกฤษเลยนะครับ เลมอนไลมูนอ่ะอืมอ่านตามพี่นะครับ ไลมูนแปลว่ามะนาว
ไลมูน แปลว่า มะนาวครับ พี่โคศกขา แล้วคำว่ามะนาวในภาษาจีนล่ะคะ คือคำว่าอะไร
ส่วนในภาษาจีนนะครับมะนาวคือคำว่าหนิงเหมิง อ่านตามพี่นะครับหนิงเหมิงแปลว่ามะนาว
หนิงเหมิง แปลว่า มะนาวค่ะ ออกเสียงไม่ยากเลยนะคะ พี่อันนาแย่งผมถามหมดเลยครับเนี่ย ผมไปเก็บลูกมะนาวดีกว่า ไม่ถามแล้ว
อ้าวน้องมุซัมมินงอนไปแล้วครับน้องฮันน่างั้นเราตามไปง้อน้องมุซัมมินที่ต้นมะนาวกันเลยเอ้ยต้นส้มโอกันเลยครับ
ขอหนูไปด้วยสิ ขอหนูไปด้วยสิ หนูอยากกินมะนาว
อ้าวหลานย่านีจะมาด้วยเหรอครับดีเลยงั้นตามพวกเรามาเลย
นี่ไงคะ ลูกมะนาว ลูกโตโต ย่านีทำไมไม่รู้จักคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกมะนาวชัดๆเลยค่ะย่านี
อันนี้ไม่ใช่มะนาวลูกมะนาวย่ายังไม่มีอันนี้ส้มโอไม่ใช่มะนาว
ย่านีขาแล้วส้มโอเนี่ยต่างกับมะนาวยังไงคะ
อันนี้คือส้มโอลูกจะเป็นแบบนี้ลูกมันจะใหญ่ๆนะมะนาวจะเป็นลูกเล็กๆใช่ไหมลูกเออนะแล้วมะกรูดอีกมะกรูดก็จะเป็นลูกขรุขระไม่สวยเออไม่สวยแต่ส้มโอลูกใหญ่กินได้ลูกข้างในมีเนื้อ
ในที่สุดย่านีก็อธิบายจนหลานๆเข้าใจได้นะครับว่ามะนาวกับส้มโอเนี่ยมันไม่เหมือนกันจริงๆว่าแต่ย่านีเนี่ยรู้หรือยังครับว่าหลานๆเนี่ยมาหามะนาวจะเอาไปทำอะไรกัน
หนูจะเอามะนาวไปทำอะไรคะ
เดี๋ยวมาก่อน
ฮะทำอะไรนะไหนทำ
ไปทำน้ำพริก
อ๋อไปทำน้ำพริก
อ๋อที่แท้น้องๆก็หามะนาวเพื่อไปทำน้ำพริกนี่เองพี่ก็เพิ่งรู้นั่นเนี่ย
พี่โคศกขา พี่โคศกรู้จักส้มนาวไหมคะ หนูเคยได้ยินชื่อ เลยงงว่าส้มนาวคือมะนาว หรือคือส้มกันแน่คะ
อ๋อส้มนาวก็คือมะนาวนั่นเองครับแต่เป็นภาษาใต้นั่นเองแต่ละท้องถิ่นในประเทศก็เรียกชื่อมะนาวแตกต่างกันไปนะครับนอกจากส้มนาวแล้วเนี่ยบางที่ก็เรียกมะนาวว่ากรวยชะมา หรือบางทีก็ ปานอเกลปานงโกลยานมานอกเกละ มะนาวเลมะหลิวส้มมะนาวลีมานีปีแล้วก็หมากฟ้าอู้ยเรียกยากแปลกๆทั้งนั้นเลยแม่งงไปหมดแล้วแต่คำทั้งหมดที่เอ่ยมาก็คือมะนาวทั้งหมดเลยนะครับน้องฮันน่า
มะนาวนี่มีชื่อเรียกเยอะแยะเลยนะคะพี่โคศกขา แล้วลูกมะนาวเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างคะ นอกจากจะมีชื่อเรียกแปลกๆแล้ว
มะนาวเนี่ยประโยชน์เยอะจริงๆนะครับน้องฮันน่าเวลาเราเอามะนาวมาคั้นเนี่ย ก็เอาน้ำมากินแก้กระหายได้แล้วนะอย่างแก้ร้อนในแก้โรคเลือดออกตามไรฟันช่วยถ่ายพยาธิช่วยขับเสมหะแถมยังทำให้ชุ่มคอด้วยนะครับน้องฮันน่าประโยชน์เยอะจริงๆเลยมะนาวเนี่ยสามารถรักษาโรคและก็ปิดและก็เปิดได้ด้วยนะครับ
พี่โคศกขา มะนาวน่ากินจังเลยค่ะ เดี๋ยวหนูหามะนาวเจอ หนูจะเก็บลูกมะนาวไปเยอะๆนะคะ เอาไปกินอร่อยอร่อย
น้องฮันน่าครับมะนาวเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่ผลนะครับใบรากเปลือกก็มีประโยชน์นะอย่างใบเนี่ยเขาก็จะนำมาต้มกินใช้เป็นยาแก้ไอละลายเสมหะแก้ท้องอืดท้องเสียได้ด้วยนะส่วนเปลือกมะนาวเนี่ยเขาก็เอาเปลือกผลแห้งมาต้มน้ำกินใช้เป็นยาแก้จุกเสียดแน่นแก้ปวดท้องขับเสมหะบำรุงกระเพาะอาหารได้ด้วยนะ แล้วขนาดรากของมะนาวเนี่ยยังเอามาเป็นยาได้ด้วยนะครับเพราะรากสดของมะนาวเนี่ยเวลาเอามาต้มน้ำกินเนี่ยจะเป็นยาแก้ฟกช้ำจากการถูกกระแทกหรือการหกล้มได้นะครับแก้ปวดได้ดีเลยนะครับน้องๆ
พี่โคศกขา มะนาวเนี่ยประโยชน์เยอะแยะจริงๆเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับน้องฮันน่าเปลือกมะนาวเนี่ยนอกจากเอาไปต้มกินได้แล้วยังทำประโยชน์อื่นอีกได้อีกนะครับอย่างเช่นเอาไปลดกลิ่นเหม็นในถังขยะในท่อระบายน้ำก็ได้นะครับแถมยังเอาเปลือกมะนาวไปขัดเงาเครื่องสแตนเลสได้ด้วยนะครับทำความสะอาดไมโครเวฟกำจัดคราบบนแก้วชากาแฟได้สบายเลยครับน้องๆ แล้วบ้านไหนมดเยอะๆนะเอาเปลือกส้มนาวเปลือกมะนาวเนี่ยไปวางไว้ในบ้านเนี่ยมดก็จะวิ่งออกจากบ้านแทบไม่ทันเลยครับน้องๆจะบอกให้
พี่โฆษกขา หนูอยากรู้อีกเรื่องนึงค่ะ ตะกี้พี่โฆษกพูดถึงส้มโอ แล้วมันมีส้มอย่างอื่นอีกเหรอคะ มีส้ม พี ส้ม คิว ส้ม อาร์ ส้ม เอส ไหมคะ หนูอยากกินค่ะ
แม่น้องฮันน่าเรียนภาษาอังกฤษเยอะจนเข้าใจผิดแล้วนะครับส้มโอเป็นชื่อส้มชนิดหนึ่งครับไม่ใช่เกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษเลย นอกจากส้มโอเนี่ยส้มประเภทอื่นก็ยังมีอีกนะครับโดยส้มโอเนี่ยจะลูกใหญ่สุดแล้วส่วนส้มลูกเล็กๆก็คือส้มเขียวหวานกับส้มเช้งแล้วก็มีส้มอีกสองประเภทก็คือส้มเกลี้ยงกับส้มจุกนะครับน้องๆ
มาชาอัลเลาะห์มะนาวคล้ายกับส้ม แล้วส้มก็มีหลายประเภทอีก อัลเลาะห์สร้างทุกอย่างมาละเอียดละออจริงๆนะคะ พี่โฆษก
ใช่แล้วครับน้องฮันน่าอัลลอฮ์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งมาอย่างละเอียดละออไม่ใช่แค่ส้มหรือมะนาวนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้ลูกเล็กๆสัตว์ตัวกระจิ๊ดเดียวหรือแม้แต่ภูเขาลูกใหญ่โตคือทุกสิ่งบนโลกนี้เนี่ยอัลลอฮ์สร้างมาอย่างสมบูรณ์แบบทุกสิ่งมีประโยชน์ส้มลูกใหญ่หน่อยเปรี้ยวไม่มากใช้กินได้มะนาวก็ลูกเล็กหน่อยเปรี้ยวมากมากกินสดๆไม่ได้ต้องเอามาคั้นเป็นน้ำหรือไม่ก็เอามาปรุงอาหาร เห็นไหมครับว่าอัลลอฮ์ทรงสร้างทุกสรรพสิ่งอย่างรอบคอบและมีประโยชน์ต่อบ่าวของพระองค์จริงๆอัลฮัมดุลิลลาห์
อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลเลาะห์ทรงเมตตาต่อมนุษย์มากๆเลยค่ะ หนูจะใช้สิ่งที่อัลเลาะห์สร้างมาทุกอย่างให้มีประโยชน์คุ้มค่านะคะ
ใช่แล้วครับน้องฮันน่าบางทีเราอาจเห็นว่ามะนาวมีเยอะส้มมีเยอะแยะหรือต้นโน้นต้นนี้มีใช้ทั่วไปใช้แล้วทิ้งใช้เปลืองๆไม่ต้องประหยัดก็ได้แต่น้องๆต้องไม่ลืมนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้อัลลอฮ์สร้างมาและทุกสิ่งมีประโยชน์สำหรับมนุษย์ดังนั้นเราก็ต้องใช้สิ่งที่อัลลอฮ์สร้างมาให้มีประโยชน์และใช้อย่างไม่ฟุ่มเฟือยนะครับน้องๆ
อัลฮัมดุลิลลาห์ หนูจะใช้ของทุกอย่างให้มีประโยชน์ ไม่ใช้ของอย่างฟุ่มเฟือยค่ะ อินชาอัลลอฮ์ ผมก็จะใช้ให้เป็นประโยชน์ครับ เดี๋ยวผมจะเอามะนาวไปให้พี่อันน่าทำน้ำพริกนะครับ
อ้าวน้องมุซัมมินครับไม่ใช่แล้วนั่นไม่ใช่มะนาวนะนั่นมันมะกรูดเก็บไปซะเต็มตะกร้าเลยนะครับเอาไปคืนย่านีเดี๋ยวนี้เลยนะ
ก็นี่แหละครับ มะนาวกูด เป็นมะนาวประเภทหนึ่งครับพี่โฆษก แถวบ้านผมเรียกแบบนี้
ไม่ใช่แล้วครับน้องมุซัมมินมะนาวกรูดมันไม่มี อ้าวปั่นจักรยานหนีกลับบ้านไปซะละ งั้นสัปดาห์หน้าไปดูกันนะครับว่าน้องๆจะเอามะนาวกรูดเอ้ยมะกรูดไม่ใช่ละเอามะนาวเนี่ยไปทำอะไรให้เราได้กินกันบ้างนะครับผมเจอกันสัปดาห์หน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
الحمد لله.